สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิดบัญชีเทรดเว็บ Huobi นะครับผมซึ่งวิธีการสมัครเนี่ยก็สามารถทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเข้าเว็บไซต์นี้ก็ผมก็จะให้ลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผม โอเคนะครับผมก็พิมพ์อีเมลของผมใส่ลงไปได้เลยครับ อืม ก็ส่วนรหัสผ่านเนี่ยเราก็ต้องมี แปด ตัวขึ้นไปนะครับผม แล้วก็ไม่สามารถเป็น number ทั้งหมดได้ครับ ต้องมีภาษาอังกฤษแล้วก็มีตัวเลขนะครับผม แล้วก็ให้ทำการกดที่ I have อ่านอ่านข้อเอ่อข้อกฎหมายของเขาเรียบร้อยนะครับ ให้ทำการกด sign in sign up ได้เลยครับ หลังจากนั้นเขาก็จะให้เรากด I am no bot นะครับผม แล้วก็เลือกเป็นอันนี้ก็จะเป็นพวกกับ วิธีการตรวจว่าเราเป็นบอทหรือเปล่า แล้วก็เลือกตามเขานะครับผม อันไหนคือทางเดินอันนี้ไม่หมด น่าจะอันนี้ด้วย โอเค โอเคครับผม หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับ เราต้องมี Gmail ของเราก่อนนะไม่ว่าจะสมัครเว็บไซต์เว็บไซต์อะไรครับ ต้องใช้ Gmail ให้เราดูนะครับ ให้ถ้าถ้าเกิดวิธีการดูอีเมลเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ เมื่อกด refresh หน้าจอเสร็จแล้วมันไม่ขึ้นไปอยู่ในอีเมลแรกนะครับ ให้ทำการกดตรงเพิ่มเติมนะครับผม แล้วให้เลื่อนลงมาตรงแชททั้งหมดนะครับ นี่ครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดแชททั้งหมดไม่มีก็กดไปที่อีเมลขยะนะครับผม นะครับ ก็กดผมก็กดที่แชททั้งหมดแล้วกดเข้าไปนะครับ ก็เอาเลขตัวเนี้ยเอาไปใส่นะครับผม เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยก็ไปทันทีนะครับ คราวนี้ผมก็เขาจะมี welcome bonus นะครับ อ่าต่างๆครับ แล้วก็จะมีให้เรากด deposit ตรงนี้นะครับผม อันนี้นี่กดเข้าไปดูอะกด deposit โอเค แล้วก็เราไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้แล้วก็ กดไปที่เอ่อกดไปที่ balance ของเราเลยก็ได้ครับ โอเค ต่อมาแล้วครับผม เมื่อเราทำการใส่ข้อมูลเรียบร้อยเนี่ย เรายังไม่ทำการ KYC นะครับผม ให้เรากดไปที่รูปหัวคนตรงด้านมุมบนขวามือนะครับผม เราให้ทำการกด identify นะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนนี้เขาก็จะให้เราส่ง ไอ ดี verify นะครับผม แล้วก็จะมีการยืนยัน หน้านะครับผม แล้วก็จะมีการถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับผม จะใช้เวลา สามถึงห้า ชั่วโมงนะครับผม ก็ถ้าเกิดเรา complete เนี่ย complete เนี่ยเราก็สามารถทำตามที่เขาบอกได้นะครับผม ก็สมมุติว่าเรา KYC เสร็จสิ้นเนี่ย เราก็สามารถถอนได้ หนึ่งร้อย BTC ส่วน พี ทู พี นี่ก็สามารถทำได้มีจำนวนการวงการเทรดเนี่ยได้ประมาณ สามร้อย USD นะครับผมต่อครั้งหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ นี้เป็น Single Trade Volume ครับผม ก็จะให้ Volume ที่มากขึ้นนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราเป็น Advanced Verification เนี่ย เราก็จะไม่มีจำกัดเลยในการเทรดหนึ่ง Volume ตอนนี้ พี ทู พี เนี่ยเราได้แค่ หมื่น บาท เทรดได้สูงสุดนะครับ เพราะว่าเราแค่ Verify ในส่วนของ อ่า ไอ ดี Verify นะครับผม ต่อไปเราก็ทำการกดได้เลยครับ อันนี้เขาก็จะให้เรา อัปโหลดรูปขึ้นมานะครับผม ผมก็เลือกเป็นที่ ไอ ดี บัตรประชาชนนะครับ กด Verify โอเคครับ ขั้นตอนนี้เขาก็จะให้เรากด start คราวนี้เขาก็จะถามเราว่าให้ไปทำต่อที่ไหนนะครับผม ผมก็จะไปทำต่อในส่วนของมือถือนะครับ คราวนี้คราวนี้เขาก็จะมีให้เรากรอกอีเมลกับ คิว อาร์ Code นะครับ ใครมีมือถือเนี่ยก็สามารถ เอามือถือเนี่ยมาสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่ในส่วนของมือถือนะครับ โอเคนะครับ มือถือนะครับ ให้เปิดกล้องขึ้นมานะครับ เปิดกล้องขึ้นมาสแกนได้เลยครับ ถ้าเกิดใครใช้ Android ก็ต้องใช้ ไลน์ นะครับ ไลน์ ในการสแกน คิว อาร์ Code นี้ ครับ ให้กดอ่า take photo ขั้นตอนนี้ผมจะทำการเบลอร์นะครับผม ผมก็ต้องไปหาบัตรประชาชนของผม โอเคครับ ก็ให้ทำการกดได้เลยครับ อ่า ผมก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนของผม กดถ่ายได้เลยครับ นี่เป็นเบลอร์นะครับ เมื่อเบลอร์เนี่ยสามารถกด retake ได้ครับ โอเค กด confirm หลังจากนั้นนะครับ เขาก็จะให้เราทำการยืนยันหน้าของเรานะครับ ก็กด start ไปได้เลยครับ ก็ขยับไปตามมุมที่เขาต้องการให้เราไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ต้องห่างๆมาหน่อยนะ โอเค ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็จะตรวจคุณภาพของรูปภาพเรานะครับ อ๋อ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็หน้าต่างของคอมพิวเตอร์เราก็ทำการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือ ขั้นตอนนี้ก็คือเราต้องรออย่างเดียวนะครับ รอให้เขาทำการ เค วาย ซี เสร็จสิ้นนะครับ เห็นไหมครับ โอเค อันนี้ก็จะในส่วนของ พี ทู พี ก็จะมี เค วาย ซี ประมาณนี้ ส่วนของการเทรดฟิวเจอร์ก็จะมี พวกอ่า information ของ เอ่อของ employee ครับ ก็เป็นสำหรับคนที่ทำงานประจำก็สามารถเอาข้อมูลมาใส่ได้นะครับ ก็คราวนี้เราก็ต้องรอในส่วนของอทางด้าน เค วาย ซี ละ โอเคนะครับผม หลังจากที่ได้ทำการ เค วาย ซี เรียบร้อยนะครับผม ให้กดมาที่ Account and Security นะครับ ให้เลือกเมาส์ลากเมาส์ไปที่รูปหัวคนนะครับ โอเค ส่วนขั้นตอนนี้เขาก็จะให้เราเลือกสองอย่างนะครับ ว่าจะให้เอา enable เออเป็น เป็นของ Google หรือว่าจะเอาเป็นของ เอส เอส นะครับ คราวนี้ผมก็จะเลือกเป็นของเอ่อ Google นะครับผม ก็คือฝั่งด้านซ้าย คราวนี้เดี๋ยวผมจะกลับไปเปิดในส่วนของหน้าต่างมือถือนะครับ โอเคนะครับ ส่วนตรงอันนี้ผมเปิดมาที่ App Store นะ ให้เราทำการ search นะครับ Google แล้ว Authent โอเคครับ กดเสร็จแล้วนะครับ ให้หารูปร่างประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับ คราวนี้ผมกดดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้ว ผมก็ทำการ เข้ามาที่หน้าต่างนี้นะครับ ให้ทำการกดบวก แล้วก็กดเลือกไปที่กล้องนะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าครับ เมื่อสแกนเสร็จสิ้นนะครับ เขาก็จะขึ้นเป็นอันอันล่างสุดนะครับผม เมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เราเห็นตัวเลขหกตัวแล้วใช่ไหมครับ เราก็ใส่ตัวเลขลงไป เห็นไหมครับ แล้วกด submit หลังจากนั้นนะครับ ให้กด get code นะครับ โดยโค้ดตรงนี้เขาก็จะส่งมาทางอีเมลนะครับ ผมก็ไปรอที่อีเมล ก็เหมือนเดิมนะครับ กดตรงอีเมลทั้งหมด แล้วก็ถ้าเกิดยังไม่มากด refresh แล้วก็เอาโค้ดมาใส่ได้เลย โค้ดมาใส่ได้เลยครับ กด confirm หลังจากนี้นะครับ เราก็จะมี security ที่เพิ่มขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการป้องกันบัญชีเราเบื้องต้น อันนี้ในส่วนของการสมัครและการ KYC ก็น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ